สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M Gamingz ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม ฉันจะรอเธออยู่ที่อีก7ปีข้างหน้า หรือ 7 Years From Now ใน part ที่ 6 กันแล้วนะครับ ก็จากความเดินตอนที่แล้วนะครับ ริคุเนี่ยก็ได้ไปริคุกับฮารุโตะเนี่ยก็ได้ไปที่ห้องสมุดแห่งความลับเนาะซึ่ง มันเป็นห้องลับสุดยอดเลยแหละ ห้องใต้ดินลับสุดยอด ซึ่ง เราเนี่ยได้หาข้อมูลของโลก LMD แล้วก็ คาเครุนะครับก็ปรากฏว่า เจอชื่อเรานะครับนั่นก็คือฮารุโตะนั่นเอง แล้วก็ผลสรุปก็คือว่าเป็นการถ่ายหัวใจ คนที่ถ่ายหัวใจนั่นก็คือ ROE นั่นเองนะครับ ก็ ทำให้เราเนี่ยฝันไปถึง 3 วันกันเลยทีเดียว นั่นก็คือวันจันทร์ที่ 29 เพิ่งจะมาฝันวันนี้ เราจะมาดูกันต่อนะครับว่า เรื่องเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมถึงฝันอะไรขนาด ฝันถึงนานได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ let's go อาจจะบ่นนานหน่อยนะครับ chapter ที่ 6 นะครับ อาจารย์เหรอครับพูดอะไร ผมมาที่หนึ่งนี้วันอาทิตย์แล้ว ก็หาเจออาจารย์วันจันทร์ยังไงล่ะครับ ถ้างั้นแบบ พ่อกันวันนี้วันจันทร์ไม่ใช่เหรอ คือ เอาล่ะใจเย็นๆค่อยๆคุยกันดีกว่า ดีไหม ครับ เมื่อกี้เธอพูดว่าเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหม แล้วหลังจากที่เธอดมกับยานนี้แล้วเธอก็ดูแปลกๆไป ถึงตอนนี้โอเคไหม อาจารย์เรื่องนั้น ไม่ได้พูดเล่นใช่ไหมครับ ฉันไม่เคยพูดเล่นเลยนะ อ้าว พอผมออกไปข้างนอกสักพักได้ไหมครับ อย่าเลย พักอยู่นี่ก่อนจะดีกว่านะ เธอดูอาการจะไม่ดีเลย ผมไม่เป็นไรแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ก็ผมไปนอนนะ สรุปว่าเป็นความฝันหรือเปล่าวะ อะไรอะ งงนะครับ คืองงเลย เอ้า วันจันทร์วันนี้วันจันทร์ที่ 29 มีนากันเหรอ ดูเหมือนไม่ใช่เรื่องโกหกด้วย ไม่สิ เป็นไปไม่ได้ จริงสิมือถือ 29 มีนา ไม่จริงนะ อ้าว จริงสิ ถ้าไปโรงพยาบาลแล้วก็ โอเค ไปโรงพยาบาลนะครับ ไปโรงพยาบาลแล้วไปถามใครล่ะ เข้าไปข้างในเหรอ อ่ะเข้า อะไร ถ้าถามคนนั้นน่ะ ต้องรู้เรื่องแน่ๆ โอเค เดินไปใช่ไหมครับ คือขอโทษที่ถามอะไรแปลกๆนะครับ คุณเคยเจอผมไหมครับ เอ๊ะ เธอคือ ขอโทษนะ ฉันจำไม่ได้น่ะ รู้ไหมครับว่าวันนี้วันอะไรอ่ะ วันที่ 19 มีนาน่ะ อ้าว แสดงว่าหลงวันจริง งั้นเหรอครับ ขอโทษที่ถามอะไรแปลกๆนะครับ เฮ้ๆ เธอนี่ตลกดีนะ อ้าว วันที่ 29 มีนาครับ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลย ทำไมถึงย้อนกลับมาวันจันทร์ล่ะ จำได้ว่าครั้งสุดท้าย จริงสิ เหมือนจะโดนใครทำอะไร แล้วก็เรื่องบันทึกผ่าตัดนั้นด้วย แต่เรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะ ก่อนอื่นต้องไปชั้นใต้ดินสินะ ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ โอเค ไปที่ ไปไหนล่ะ คือ กดสิ เราจะไปที่ห้องใต้ดินที่เรา เจอเมื่อ part ที่แล้วนะครับ เราเข้าเมื่อ part แอบเข้าเมื่อ part ที่แล้ว เอาประตูยังล็อกนี่ ปิดอยู่ ถ้าริคุไม่อยู่คงเปิดไม่ได้สินะ จริงสิ ไม่แน่ริคุคงย้อนกลับมาเหมือนกัน ถ้าไปหาริคุต้องรู้อะไรขึ้นมาบ้างล่ะ งั้นลองไปหาโรงพยาบาลของคาเครุดีกว่า นี่ไงผู้หญิงคนเดิมเลยนี่ ใช่ปะ ผู้หญิงคนเดิมเลย มาเยี่ยมไข้เหรอคะ คือผมมาหา อิมาอากิคาเครุคุงอะครับ เป็นญาติผู้ป่วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ครับ เป็นเพื่อนครับ ขอโทษด้วยนะ เกิดคุณคารุปฏิเสธการเรียกจากคนนอกค่ะ งั้นเหรอครับ เอาปฏิเสธอีก ทำไงดีล่ะ วันที่เจอริคุในวันอังคารคือวันพรุ่งนี้ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าริคุอยู่ไหนซะด้วย ก่อนอื่น ลองไปดูแวะแถวที่เจอกันที่เจอกันครั้งแรกดูก่อนละกัน หรือว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันวะ อันนี้ผมก็งงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย น่าจะความฝัน ตอนที่เราเจอครั้งแรกก็คือที่นี่ใช่ไหม อ่ะ เอาละ นี่ใครวะ อ๋อ ไม่ใช่ หือ เฮ้ย เดี๋ยวนะ คนนี้มีแปลกๆนะ นี่พยาบาลนี่ไม่ใช่ หือ แล้วเราก็รอเลยเหรอ โห รอนานมาก เฮ้ย เอ๊ะ คนนั้นฉันจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิด สีจะ จริงสิ อะไรอะ เอ้า เดินตามเขาทำไม เอ่อ เอ๊ะ เอา ขอโทษครับ อ่าฮะ เธอนี่สุดยอดเลยนะ รู้ด้วยเหรอว่าสีจะหก ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อ้าว เชี่ย ผู้เห็นอนาคต งั้นเหรอ ขอบคุณมากนะ ไม่เป็นไรครับ โอ้ อันตรายจริงๆ ขอบใจมากนะ ไม่เป็นไรครับ เออ แย่ละ รู้สึกยังไงไม่รู้ นิคุก็ไม่มาเลย ลองไปที่อื่นดีไหมนะ จริงสิ ลองขึ้นไปชั้นบนดีกว่า อย่าบอกนะว่าเป็นเราที่อยู่ตรงนั้นมาตลอดคือโลกมัลติเวิร์สอะ <laughs> ไม่ใช่หรอกมั้ง ไม่ใช่โลกมัลติเวิร์สหรอกมั้ง ไปหาคาเครุที่ชั้นบน ชั้นบนตรงไหนวะ อย่าบอกว่าชั้นบนของตึกนู้น แสดงว่าฮารุโตะเนี่ย น่าจะติดอยู่ในโลกมัลติเวิร์ส ดู GTA มากเกินเขาขอโทษ ชั้นบนเหรอ ชั้นบนตรงไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ น่าจะเป็นโรงพยาบาลนี้เลยแหละ แต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าตรงไหนเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค เราไปที่โรงพยาบาล คาคิรุที่ชั้นบน ชั้นบนมันอยู่ตรงไหนของแม่งวะ อ๋อ นี่เหรอ อ่ะ ชั้น4ไปเลย โอเค อ่ะ เอ๊ะ อะไรอะ รู้สึกเหมือนได้กลิ่นหอมอะไรสักอย่างที่ทำให้คิดถึง โอ้โห ย้อนความทรงจำไปแล้วครับ เออ เป็นไรไปน่ะ ว่าตกใจหมดเลย เอ๊ะ ไม่เห็นต้องตกใจขนาดนั้นเลยอะ โห คิดว่าหัวใจหยุดเต้นซะแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าขอโทษ ขอโทษ ใครอีกแล้วเนี่ย ปกติหัวใจจะหยุดเต้นอยู่แล้วสินะ ซากิไม่ขำนะ เฮ้เฮ้เฮ้อ๋อ ชื่อซากิ ซากิอยู่คนเดียวเหรอ อาอีอะคาคิรุบอกโฮโนเกะไปตรวจน่ะ แล้ววันนี้คิริโคะมาไม่ได้ ไปตรวจงั้นเหรอ แปลกเนาะ ทั้งที่พวกอาอีจังออกจะแข็งแรง ก็ออกจะแข็งแรงกว่าพวกเราอีกอะ แต่ทำไมพวกเราถึงต้องมาอยู่โรงพยาบาลนะ นั่นสิ เออ แต่ก็อย่างน้อยอะก็ทำให้พวกเราได้มาเจอกันนะ นั่นสินะ ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าเลียนแบบฉันสิฮ่าฮ่าฮ่า นี่ แล้วเมื่อกี้เธอคิดอะไรอยู่เหรอ หรือว่าเรื่องของขวัญวันเกิดของอาอีน่ะ เปล่าแค่เหม่อเฉยๆน่ะ อ้าว แล้วของขวัญล่ะ อ้าว ก็ทุกปีคุณพี่ยามามาก็เอามาให้ไม่ก็เอามาให้ไม่ใช่เหรอ อ่ะก็จริง แล้วถึงอยากจะให้ก็จริงจริงๆก็คงเตรียมอะไรไม่ได้อะ เรื่องนั้นก็จริงนะ แต่โอ้ฉันว่าอะไรก็ทำให้ดีใจ เอ๊ะแล้วเธอไม่เคยให้ของขวัญให้ใครเลยเหรอ ก่อนที่จะมาที่นี่น่ะ เคยให้ใครบ้างไหม อืม เคยอยู่ครั้งหนึ่งน่ะ เอ๊ะ อะไรเหรอ ไม่ใช่ของน่ะ เอาอีกเคยบอกว่า อยากดูฝนดาวตกแบบใกล้ๆ ไม่ใช่จากหน้าต่าง ถึงคุณหมอจะบอกว่าไม่ได้ก็เหอะ แต่ว่ายังไงอะของขวัญวันเกิด บอกเอ ก็เลยแอบออกไปกันสองคน แต่สุดท้ายก็โดนจับได้ เลยโดนดุน่ะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรกันน่ะ อยู่ๆอาอีก็ไข้ขึ้น แต่พอโทรไปขอความช่วยเหลืออาอีก็เลยโดนดุเหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเธอนี่มันแปลกจริงๆเลยนะ อาอีเนี่ยก็เคยโดนดุเหมือนกันเหรอเนี่ย จะว่าโดนดุก็ไม่เชิงอ่ะ แต่ก็เข้าใจนะ ฉันก็เจ็บใจนะ ถ้าไปเป็นตัวเกะกะคนอื่น แต่ไม่ต้องห่วงฉัน ไปก่อน ไปก่อนเลย ประมาณนี้เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ ก็ไม่ชอบทั้งสองอย่างนั่นแหละ ถึงถ้าจะให้ทิ้งใครไป ยอมเป็นคนที่ถูกทิ้งดีกว่านะ แต่ฉันกลัวนะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็คงจะพูดว่า รอก่อน อย่าทิ้งฉันไปนะ ฮ่าฮ่า นึกภาพไม่ออกเลยอะ เอ๊ะ ยังไงคงต้องเหงาแน่ๆนะสิ ถ้าตอนที่จะตายเนี่ย ต้องอยู่คนเดียวนี่ก็ไม่ไหวนะ ก็จริงนะ แต่ก็คงเหงาอยู่นะ ใช่ไหมล่ะ <laughs> เรื่องมุกเรื่องนี้เหอะ นี่ไว้ไปทำกาแฟกันอีกนะ กาแฟเหรอ พูดหลังจากที่ทำเสีย ตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่เคยทำอีกเลยสินะ ไปลองใหม่กันเถอะ มือเหมือนตอนที่อยากจะเปลี่ยนอารมณ์ให้ ก็ให้เปลี่ยนสถานที่น่ะ งั้นเหรอ งั้นไปกันเถอะ งั้นไปกันเถอะ อะไรประมาณนี้นะครับ ซากิ เฮโนโคโนกะ ตัวละครใหม่อีกแล้วนะครับ จำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วว่า ชั้น4เหรอ ตรงนี้สินะ ลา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  เฮ้ย ซากิเหรอ ไปหาเธอ ใช่ไหม จะบอกว่าซากิอ่ะ โอ้ย ตกใจหมดเลย เออ ฉันได้ยินทำเพลง ได้ยินฉันทำเพลงเหรอ เฮ้เฮ้เขินจัง เออ เออ เอ๊ะ หรือว่านี่คือฮารุโตะ อ้าว จบไปแล้วนะครับสำหรับ chapter 6 ถ้าได้พบกันอีกครั้งนะครับ ก็สรุปมาแล้วนะครับว่าเราได้เจอซากินะครับ ซากินามสกุลผมไม่รู้ จะลืมไปแล้วตะกี้ ก็ได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม ฉันจะรอเธออยู่ที่อีก7ปีข้างหน้า หรือ 7 Years From Now ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน chapter หน้า สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเกมครับผม